วันนี้อยู่กับช่วง 8 โมงกว่าๆแล้วนะครับ อยู่กันที่ ที่ว่าการอำเภอ ไพรบึงครับ สังเกตรอบข้างครับการจราจร ทั้งมอเตอร์ไซค์รถน้อยรถใหญ่ แล่นบึมบั่มบึมบั่มครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อ ราชการอยู่เนาะนะครับบ่แม่นวันหยุด พี่น้องก็ออกมาส่งลูกๆหลานๆไปโรงเรียนแหน่ ออกมาเฮ็ดธุระแหน่หรือว่าพี่น้อง ข้าราชการเพิ่นก็เฮ็ดการเฮ็ดงาน ส่วนบ่าวบุญหลายก็มา ย่าง รับแสงแดด คือเก่า โอ้ ขาคือใหญ่แท้ อ๋อ ให้มาเบิ่งครับ ฝูงนก ออกทำมาหากิน นะครับ เดี๋ยว ซูมเอาเนาะพี่น้องย่างเข้าใกล้ๆเดี๋ยวเพิ่นสิตื่น บินหนีบินหายอีกนะครับ อาจจะเป็นนกพิราบนะครับ อ้าว เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ บางหนึ่งนี่ตื่นเสียงรถครับบิน เป็นฝูงเลยหายไปเลยนะครับ เพิ่งกลับมาครับ เสียงรถเพิ่น บีบแตรเสียงดังนะครับ ไปแล้ว ตื่นบ่าวบุญหลายคือกันตัวนี้ มาสูดอากาศยามเช้าๆนะครับ สูดอากาศให้เต็มปอดพี่น้อง สิได้เติมพลังให้ ร่างกายให้ชีวิต ได้ออกไปสู่การสู่งานกัน เป็นกำลังแรงใจให้กับ ทุกสาขาอาชีพนะครับ บ่ว่าจะเฮ็ดการเฮ็ดงานแบบใด คุณค่าของชีวิตแต่ละคนก็มีเท่ากันล่ะครับ ขอบคุณ ทุกทุกคอมเมนต์ ทุกๆกำลังแรงใจเด้อนะครับที่มากดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ปีที่แล้วนี่ขึ้นมาหลาย ผู้หลายคนนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่ง ที่จะ ทยอยมีกิจกรรม มีงาน มีการ มีคอนเทนต์ใหม่ๆ มีเพลงใหม่ๆ ตอนนี้ก็เริ่มคิดเพลงใหม่ เพื่อที่จะอยากจะสร้างสรรค์ให้พี่น้องได้ฟังกันนะ ถึงสิบ่โด่งบ่ดัง บ่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนวิวนะครับ แต่ก็ภูมิใจในตัวเจ้าของครับ ภูมิใจที่ได้สร้างสรรค์ ภูมิใจที่ได้เฮ็ดออกมาให้ได้ฟัง นี่ครับ ซากอารยธรรมพี่น้อง คันมาช้ากว่านี้ครับ พี่น้องเฮาสิเต็มเอเล่ครับ ตัวแทนผู้ค้าไปรษณีย์ครับ เพิ่นสิมารับไปรษณีย์ รับลอตเตอรี่กันครับ มีการกางเต็นท์ให้เลยนะครับ
เพลงจากเจดีย์ไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราไปรับสินค้ากันด้านหลังนะครับ ครับ รับสินค้าเรียบร้อยนะครับ มีผ้าห่มพร้อมนะครับ เตรียมไปมอบให้คุณแม่ที่เพิ่นสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ มีรถมารอรับสินค้าของเพิ่นนะครับ ที่ส่งมาทางไปรษณีย์นะครับ ด้านหลัง ส่วนด้านหน้าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกัน เริ่มจะคึกคักครับ เริ่มสายก็แฮ่งเริ่มคึกคักครับพี่น้อง ก็จะมีบรรยากาศพี่น้องเฮามานั่งอยู่ในเต็นท์จั่งซี้นะครับ มื้อนี้คงสิน้อยครับ มื้อวานนี้คือสิหลายคักครับ มื้อนี้บ่ปานใดครับ บรรยากาศด้านหน้านะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ขายที่มาค้าขายเกี่ยวกับสินค้าที่จะใช้ในจั่งใบหวยนะฮะ ที่เขียนว่าสองใบห้าใบจั่งซี้ล่ะพี่น้องครับ แล้วก็มีลอตเตอรี่มาวางขายแล้วนะครับ เดินทางพี่น้องครับ ไปส่งผลิตภัณฑ์ให้ทีมงานกันก่อนนะครับ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง พี่น้องออกไปค้าขายหงายมือนะครับ หรือว่าเฮ็ดกิจการงานใดก็ขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปรุ่งเรืองนะครับ นะครับ เส้นทางนี้ก็สิไปทาง เอิ้นว่าวัดโพธิ์กระสังครับ 5 กิโล เส้นทางบ้านพะยอมครับ บรรยากาศดีมากครับ ฮอดแล้วฮอดแล้วนะครับ มื้อนี้สั่งซุปเปอร์ชัวร์พร้อม น้ำสาหร่ายแดง
ยาย 2,600 บาท
พร้อม BI Star นะครับคุณแม่
รถที่
ทาง บ้านบกสะดำ แฟนคลับแฟนพันธุ์แท้บ่าวบุญมาพันดวงเอาปฏิทินปีใหม่มาฝากสวัสดีปีใหม่ นะครับ
ไปก็นอนจะอีแล้วก็ถอยจักถอยใจ
โอ้ครับผม ช่วยนะเพ่ ช่วยกินสาหร่ายแด
2,000
ง ครับพร้อมแล้วสำหรับกับข้าวกับน้ำนะครับมื้อนี้ มื้อเช้านะครับ IF พี่น้อง มีฟักทองนะครับมีโปรตีน หมูครับ มีไข่ มีแครอทบรอกโคลี ผักลวกครับ พร้อมกับน้ำมันมะกอก1ช้อนโต๊ะ มาครับ กินข้าวกินน้ำพี่น้อง